วิธีสังเกตคนที่มีบุญเก่าติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ ส่งผลมาถึงในชาติปัจจุบัน ถ้าคุณมีหนึ่งในข้อต่อไปนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีบุญเก่าติดตัวมา สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่า Channel สำหรับคลิปวิดีโอนี้ เราจะมาสังเกตกันว่า คนที่มีบุญเก่านั้นจะมีลักษณะอย่างไร แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ โบราณได้กล่าวเอาไว้ว่า แข่งเรือแข่งพายนั้นแข่งกันได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนา แข่งกันไม่ได้จริงๆ เพราะบางคนสู้ชีวิตแทบตาย ก็หนีไม่พ้นความยากลำบาก แต่กับอีกบางคน แทบไม่ต้องทำอะไรมากมาย แต่ชีวิตก็สุขสบาย การสังเกตว่าคนใดคนหนึ่งมีบุญเก่าหรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่ไม่สามารถวัดหรือสังเกตได้อย่างตรงไปตรงมา เพราะเรื่องของบุญหรือกรรม เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ และการกระทำในอดีต ซึ่งไม่สามารถจับต้องหรือมองเห็นได้ด้วยตา แต่จากหลักธรรมะในพระพุทธศาสนา และคำสอนต่างๆนั้น เราสามารถสังเกตได้ จากลักษณะพฤติกรรม และความสุขในการใช้ชีวิต หรือความเจริญรุ่งเรืองในหลายๆด้าน ซึ่งสะท้อนถึงผลบุญเก่าที่สะสมมา บุญเก่าคืออะไรนั้น ก่อนที่จะพูดถึงวิธีสังเกตคนที่มีบุญเก่า เราควรทำความเข้าใจคำว่า บุญเก่า ในพระพุทธศาสนาคำว่าบุญ หมายถึงการกระทำที่นำมาซึ่งความสุข และผลดีต่อชีวิต ทั้งในปัจจุบันและอนาคต บุญที่เราทำในชีวิตนี้ หรือในอดีตที่ผ่านมา เรียกว่าบุญเก่า ซึ่งจะส่งผลต่อชีวิตเราในภายภาคหน้า หรือในชาตินี้ และสามารถส่งผลให้คนที่มีบุญเก่านั้น มีโชคลาภ สุขภาพที่ดี หรือความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆ สังเกตคนที่มีบุญเก่าได้จากอะไร การสังเกตคนที่มีบุญเก่านั้น ไม่สามารถทำได้ในลักษณะทางกายภาพ หรือการสังเกตอย่างตรงไปตรงมา แต่เราสามารถสังเกตได้จากพฤติกรรม และผลกระทบในชีวิตของพวกเขา ตามหลักธรรมและประสบการณ์ของคนที่เคยศึกษา หรือเข้าใจในเรื่องของกรรมและบุญ สามารถแบ่งออกดังนี้ 1. การมีชีวิตที่มีความสุข และความเจริญรุ่งเรือง คนที่มีบุญเก่ามักจะพบว่า ตนเองนั้นมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จในหลายด้าน โดยไม่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างหนัก หรือไม่ต้องดิ้นรนมากจนเกินไป สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้จากบุญที่พวกเขาได้ทำในอดีตชาติ ส่งผลให้ชีวิตของพวกเขานั้น มีความราบรื่น และมีโอกาสในการเติบโตในทางที่ดี 2. การช่วยเหลือผู้อื่นได้โดยไม่ยาก คนที่มีบุญเก่า มักมีความสามารถในการช่วยเหลือคนอื่นๆ โดยที่ไม่ได้รู้สึกเหนื่อย หรือรับภาระหนักเกินไป พวกเขามักจะพบว่า เมื่อช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว พวกเขาได้รับผลดี และมีความสุขกลับมาในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่น ความสุขใจจากการช่วยเหลือ หรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นในเวลาที่ต้องการ คนเหล่านี้มักมีจิตใจที่อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความเมตตา 3. มีโชคลาภหรือความเจริญในสิ่งที่ทำ คนที่มีบุญเก่า มักจะโชคดีในหลายๆ ด้านอย่างเช่น ในด้านการงาน ธุรกิจ การศึกษา หรือชีวิตครอบครัว พวกเขาอาจจะพบว่า เมื่อทำอะไรมักจะได้ผลดี และมีโชคลาภที่ทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากการสะสมบุญในอดีตชาติ ส่งผลให้พวกเขาได้รับผลดีในปัจจุบัน 4. สุขภาพที่ดีและความยืนยาวของชีวิต คนที่มีบุญเก่ามักมีสุขภาพที่ดี แข็งแรงและอายุยืนยาว พวกเขามักจะพบว่าตนเองไม่ค่อยป่วย หรือมีอาการเจ็บป่วยร้ายแรง เพราะบุญที่ทำมาอาจจะช่วยให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรง และสามารถหลีกเลี่ยงจากอันตรายต่างๆ คนเหล่านี้มักมีพฤติกรรมในการดูแลตัวเองที่ดี รักษาความสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน 5. การมองโลกในแง่บวก และสามารถพึ่งพาตนเองได้ คนที่มีบุญเก่า มักจะมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต และการมองโลกในแง่บวก แม้ว่าจะเจออุปสรรค หรือปัญหาก็สามารถหาทางออกได้ โดยที่ไม่ย่อท้อ พวกเขามักจะมีความอดทนและใจเย็น สามารถจัดการกับความเครียด และปัญหาที่จะเกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างมีสติ และไม่ตกใจ 6. มีความเมตตาและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การที่คนมีบุญเก่ามักจะมีความเมตตาและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือการทำกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆ บุญเก่าที่สะสมมาทำให้คนเหล่านี้มีความรู้สึกอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นได้โดยไม่หวังผลตอบแทน 7. ไม่ประสบกับความทุกข์ยากหรือความลำบากมากจนเกินไป คนที่มีบุญเก่า มักไม่ประสบกับความยากลำบาก หรือความทุกข์ที่เกิดจากการกระทำของตัวเองอย่างเช่น การมีครอบครัวที่อบอุ่น ไม่ประสบกับปัญหาครอบครัว หรือความขัดแย้งมากจนเกินไป บุญเก่าที่ทำมาจะช่วยส่งเสริมสร้างชีวิตที่มีความสุข และความสมดุลในด้านต่างๆ และนี่ก็คือ 7 วิธีการสังเกต คนที่มีบุญเก่ามาตั้งแต่อดีตชาติ การทำบุญและการสะสมบุญ ในทางพระพุทธศาสนา เราทุกคนสามารถสร้างบุญเก่าได้ จากการกระทำที่ดีทั้งหลาย เช่น การทำทาน รักษาศีล การเจริญภาวนา หรือการช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งเหล่านี้เป็นการสะสมบุญที่สามารถส่งผลดีต่อชีวิตในอนาคต การทำบุญไม่ได้หมายถึงแค่การบริจาคเงิน หรือทรัพย์สินให้กับวัด หรือองค์กรการกุศลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการกระทำความดีในทุกๆวัน อย่างเช่น การช่วยเหลือคนอื่นที่เดือดร้อน การพูดจาดีไม่เบียดเบียนผู้อื่น การรักษาศีลให้ครบถ้วน การฝึกจิตให้สงบ หรือการทำงานเพื่อสังคม สรุปก็คือ การสังเกตว่าคนที่มีบุญเก่าหรือไม่นั้น ไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้อย่างง่ายดาย แต่เราสามารถสังเกตได้ จากลักษณะชีวิตของพวกเขาในหลายๆ ด้านอย่างเช่น การเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่น การมีสุขภาพที่ดี มีความสุข และการมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต คนที่มีบุญเก่า มักจะมีชีวิตที่ราบรื่น มีความสุข และสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างราบรื่น แต่ก็คงสามารถสร้างบุญใหม่ได้ในทุกๆวัน ผ่านการกระทำที่ดี และการดูแลจิตใจให้สงบ หากผู้ฟังท่านใด มีหนึ่งในลักษณะที่พูดออกไปนี้ นั่นก็หมายความว่าตัวของท่านนั้นเป็นคนที่มีบุญเก่า ที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ สุดท้ายนี้ หากท่านใดที่อยากจะมีชีวิตที่ดี มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็อย่าลืมทำบุญทำทาน ทำความดีต่อผู้อื่น เพื่อสะสมบุญ ทำให้อนาคต มีชีวิตที่ดีขึ้น